การแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู จี พี วัน Waterjet World Series สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองเลคฮาวาซูซิตี้ รัฐอาริโซนา ประเทศสหรัฐ ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด ตุลาคม เข้าสู่การแข่งขันวันที่ เจ็ด ตุลาคม ตามเวลาท้องถิ่น ทัพเจ็ตสกีไทยคว้าแชมป์โลกรุ่นที่ สี่ ของรายการนี้ และเป็นรุ่นแรกจากประเภทหญิง แชมป์โลกรุ่นที่ สี่ ของทีมชาติไทยในรายการนี้มาจากแพรวาอาทิตยาเที่ยงพูนวงศ์ที่ทำได้ตามเป้าจากรุ่นเรือนั่งสมัครเล่นหญิง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี ห้ามแต่งเครื่องยนต์ Amateur Women Runabout หนึ่งพันหนึ่งร้อย Stock ที่ทำการแข่งขัน สาม โมโต โดยแพรวาเครื่องร้อนช้าในโมโตแรกเข้าเป็นที่ สอง รองจากโซฟีฟรานซิสสาวอเมริกัน แต่ในโมโต สอง และ สาม ทุกอย่างลงตัว อาทิตยา สปีดเรือหมายเลข ห้าสิบแปด ออกนำพร้อมเข้าเส้นชัยเป็นที่ หนึ่ง ได้ทั้งสองโมโต ขณะที่ฟรานซิสเกิดความผิดพลาดในโมโตชิงดำที่ทั้งคู่มีคะแนนเท่ากันทำให้สาวไทยคว้าแชมป์โลกด้วยคะแนนขาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน รองแชมป์เป็นอิซาอาเมดซูไฮรี จากมาเลเซีย ส่วนฟรานซิสจบอันดับที่ สาม มี หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน ขณะที่ สอง เยาวชนไทย ออตโต้ ณัฐนันท์ กินพันธ์ ในรุ่นเยาวชนเรือยืน สิบสามถึงสิบห้า ปีห้ามแต่งเครื่องยนต์ Junior Ski Stock สิบสามถึงสิบห้า ปี Restrictor Plate กับออก้า เด็กชายนัคราศิราชัย ในรุ่นเยาวชนเรือยืน สิบถึงสิบสอง ปี ห้ามแต่งเครื่องยนต์ใส่แผ่นจำกัดความเร็ว Junior Ski Stock สิบถึงสิบสอง ปี Restrictor Plate ที่มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งทั้งคู่ ยังต้องรอรุ้นตำแหน่งแชมป์โลกจากผลการพิจารณาประท้วงของคู่แข่ง ว่าความเร็วเรือสูงเกินไปทำให้ต้องลุ้นกันต่อในวันที่ แปด ตุลาคม นักแข่งไทยยังมีสุภทัศน์ฟูตระกูล ลงแข่งในรุ่นเรือนั่งอาชีพห้ามแต่งเครื่องยนต์ Pro-Am Runabout Stock ซึ่งจบ สอง โมโตจาก สาม โมโตมี หกสิบห้า คะแนน อยู่อันดับที่ เจ็ด ผู้นำเป็นวาลีชาชนี ชาวกาตาร์กับชอริสไนเดอร์ จากสหรัฐ หนึ่งร้อยสิบสาม คะแนนเท่ากัน ก่อนไปรุ้นกันต่อในโมโตสุดท้ายวันที่ แปด ตุลาคม ด้านนางจิราพรกาญจนพิทักษ์ ผู้จัดการสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย ที่เดินทางมาร่วมชมการแข่งขันและสัมผัสปัญหาของนักกีฬาด้วยตนเอง กล่าวว่าได้มาเห็นนักกีฬาไทยลงสนามจริงที่นี่ หลังจากได้รับตำแหน่งผู้จัดการสมาคมเป็นปีแรก ต้องขอยอมรับในความใจสู้ของทีมเจ็ตสกีไทย เพราะนักกีฬาทุกๆชาติที่มากันทั้ง สามสิบสอง ชาติล้วนเป็นยอดฝีมือของโลก ในเกมหากผิดพลาดแค่เสี้ยววินาทีเดียวก็หมายถึงความพ่ายแพ้ และยิ่งประทับใจที่เห็นความทุ่มเทของนักกีฬายามมีปัญหาเรื่องงบประมาณส่งแข่งจากฝ่ายกีฬาเป็นเลิศ การกีฬาแห่งประเทศไทย ที่ผู้บริหารฝ่ายกีฬาเป็นเลิศ ยังพิจารณาไม่ทันการเดินทางมาแข่ง โดยแจ้งว่าเป็นต้นปีงบประมาณ ทั้งๆที่รายการที่สำคัญนี้ เป็นรายการแข่งที่สำคัญนอกประเทศเพียงรายการเดียวต่อปี และผู้บริหารที่มานั่งตำแหน่งใหม่ตอนนี้ ไม่เคยลงมาดูเรียนรู้ข้อมูลใดๆ ทางสมาคมขอพบก็ไม่ได้ ซึ่งปัญหานี้ต้องรับการแก้ไขทันที เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในปีต่อๆไปอีก เมื่อนักกีฬายอมออกทุนตัวเอง เราคงนิ่งเฉยไม่ได้ ขอเป็นตัวแทนมายืนเคียงข้างนักกีฬา และขอชื่นชมนักกีฬาและทีมงานของตัวแทนชาติไทย ที่ทำให้เห็นว่า ทุกคนทำหน้าที่นักกีฬาได้อย่างสุดความสามารถอย่างเต็มกำลังจริงๆ สำหรับแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตและเจ็ตสกี ติดตามข่าวสารและการถ่ายทอดสดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เจ็ตสกีโปรทัวร์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เจ็ตสกีเวิลด์ซีรีส์ ดอท คอม Facebook Jet Ski World Series และในรายการนี้จะมีถ่ายทอดสดสตรีมมิ่งทาง Facebook และ YouTube ช่อง Jet Ski World Series รวมทั้งการถ่ายทอดสดทาง True Sport สาม วันที่ แปด ตุลาคม ซึ่งตรงกับเช้ามืดวันที่ เก้า ตุลาคม สี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย